ประเทศยุโรปนี่
คือประเทศหยังก่อนนะ
ประเทศยุโรป
ยุโรป น้องบอกว่าคือประเทศยุโรปทุกคน คือประเทศนอก เพิ่นบอกว่าเหมือนได้มาเที่ยวอะไรนะ ต่างประเทศ แพรวาก็บอกว่าอันนี้ก็มันก็ต่างประเทศเด้ทุกคน มันประเทศไทย บ่แม่นประเทศลาว ก็ต่างประเทศคือกันได้ล่ะ ไหวไหม ยังพอไหวอยู่ ทุกคน แพรวาบอกน้องแล้วเนาะว่าให้นอนให้เต็มที่ทุกคน เพราะว่าเอื้อยสิพาย่างเลาะเลย สาธุ บ่ได้เข้าไปไหว้ดอก มันแดด โห วิวได้ เฮาสิไปหาบ่อนกินข้าว แล้วก็นั่งถ้า นั่งเฮือข้ามฟากไปวัดอรุณ แล้วก็ไปนั่งพักผ่อนอยู่ แล้วก็เบิดแล้ววันนี้ น้องอยากไปเที่ยวไส อันนี้คือมาวัดโดยเฉพาะเลย ซ้ำสิไหว้พระหลายวัด ยังอีกวัดหนึ่งแฮงแบบวัดที่ติดกับแม่น้ำอันนี้ที่จะอยากไป นั่นคือวัดอรุณ จะเป็นสะอาดเนาะ สะอาดโพด ถ้าเป็นช่วงเทศกาลแฮงหลาย ไป
ฝรั่งถืกใจแดดสิ
ฝรั่งถืกใจแล้วมันแดด ฝรั่งถืกใจอยู่ดอกมันแดดแบบนี้ เขามักอยู่ เบิ่งในตี้เขาใส่เสื้อกล้าม ย่างตากแดด ฝรั่ง ไปพักก่อนจักหน่อย จักหน่อยลุยเลยเด้อบัดนี้ ไปไปไป ลุยเลย ลุยเลย บ่หยุดเลยได้บัดนี้ ไปต่อเลยได้ ลุยอย่างเดียว ทุกคน น้องบอกว่าแดดแต่เย็น เพราะว่าลมมันพัดเนาะ เฮาย่างต้านลมเด้ เออ แม่นอยู่ แดดก็เย็นอยู่ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีลมอ่อนๆ เนาะ ลมแบบบ่แฮงอะ ลมอ่อนๆ ลมแบบวีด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  ลมแบบปิด มันต้องปิดปาก เพราะฉะนั้นมันสิบ่เย็น ต้องปิดปากมันไว้ ไม่งั้นมันแห้ง ໄປ ຍ່າງລຸຍເລີຍ ຈັ່ງບໍ່ແດດ. ຖ່າຍຮູບບໍ່? ຖ່າຍຮູບອີກແລ້ວ ໄປ. ໂອເຄ ຫົວໃຈ ຫົວໃຈ ເອີ. ກະເປົາຕົວນີ້ງາມເດ້ ໜ້າຮັກ. ວິວງາມເນາະ ງາມແທ້ງາມວ່າເນາະ ງາມອີ່ຫຼີ. ຖ່າຍຮູບບໍ່? ອັນນີ້ແຕ່ອັນນີ້ສີດຳ. ໂອ້ໂຫ ມຸມນີ້ງາມມາກເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຄືພານ້ອງໆເນາະ ຍ່າງເຂົ້າມາຮອດວັດໂພແລ້ວນະທຸກຄົນ. ແຕ່ນ້ອງໆກໍບອກວ່າ ໜ້າທາງເຂົ້າວັດໂພເນາະ ດຽວຈະໄດ້ທຳການໄຫວ້ພະວັດໂພ ແລ້ວກະກ່ອນເຮົາຊິມາໄຫວ້ພະວັດໂພ ຊິພານ້ອງໆໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ ເພາະວ່າຍັງຫາບ່ອນກິນເຂົ້າບໍ່ມີຢູ່ເລີຍເນາະ. ອັນນັ້ນກໍຄືບ່ອນຂາຍນ້ຳນະ ບໍ່ແມ່ນບ່ອນຂາຍກັບເຂົ້າ. โอ้ พลังงานไฟฟ้า รถโดยสารปรับอากาศ อันนี้คือรถแอร์เด้อ โอ้โห รถคันนั้นเท่มาก โอ้โห พระเจ้า โอ้โห โอ้โห สุดๆ โอ้ย เย็นขนาด ນັ່ງຊົມວິວແລ້ວບັດນີ້. ອັນນີ້ຄືວັດໂພ ເຄີຍເຫັນໃນຕິກຕັອກບໍ່? ວັດທີ່ວ່າພະນອນອົງໃຫຍ່ໆທີ່ສຸດອະ.
ເຄີຍເຫັນໃນຕິກຕັອກ.
ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນຕິກຕັອກ.
ໃນມື້ນີ້ ໃນບ່ອນທີ່ເຄີຍເຫັນມາໃນໂທລະທັດ ວີທີ ອັນນັ້ນແບບໂທລະທັດແບບອອກຂ່າວ ກຳລັງໄດ້ມາເຫັນ.
ກຳລັງໄດ້ມາເຫັນ. ຂໍນັ່ງພັກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນຳທ່ຽວກັນດ້ວຍ. ຖອດໝວກກ່ອນຈັກໜ່ອຍ ຮ້ອນ <laughs> ຮ້ອນບໍ່ໄຫວ. ໃນບ່ອນນີ້ບໍ່? ຈຳໄດ້ບໍ່? ນ້ອງບອກວ່າເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນໜັງ ໃນລະຄອນ ຫຼືວ່າໃນທີວີເນາະ. ບໍ່ໜ້າເຊື່ອຊິມາເຫັນຕົວຈິງເພິ່ນວ່າ. ຄັນຈຳໄດ້ເນາະທຸກຄົນວ່າຊິມີດາລາ ຫຼືວ່າດາລາເກົາຫຼີ ຫຼືວ່າດາລາຕ່າງປະເທດເນາະ ມາຖ່າຍ MV ຫຼືວ່າຖ່າຍຫຍັງ ໜັງຫຍັງໃນແຖວນີ້ເພິ່ນວ່າເນາະ. ແຕ່ວ່າກໍເລີຍໃຫ້ເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍຄືເປັນຖະໜົນມະຫາລາດ. ໄປ ຂ້າມໄປ. ນີ້ຄືວັດໂພ. ໂອ້ໂຫ ພາກັນແລ່ນຊິງເລີຍ. ໄປ ໄປ. ຫາກິນເຂົ້າປະ. ໂອ້ ເຂົ້າມາອຸໂມງເຢັນໆກ່ອນ. ໂອ້ໂຫ ເຢັນ. ໂອ້ໂຫ ຝົນໂປຍປາຍ.
ແມ່ນແລ້ວ ເຂົາຖ່າຍ MV.
ແມ່ນບໍ່? ນ້ອງວ່າຄົນເກົາຫຼີມາຖ່າຍ MV ຢູ່ແຖວນີ້ເພິ່ນວ່າ ນ້ອງຈຳໄດ້ເນາະ. คือท่าเตียน อะไรอะ ไอติมเหรอ
ชาไข่มุกครับ
ชาไข่มุกค่ะ เอาสามแก้วค่ะ
เอาน้ำอะไรครับ
ເອົານ້ຳອີ່ຫຍັງລະບັດນີ້? มีชาเขียว กาแฟ โกโก้ ชานม
เออ ใช่ หนูก็ชานมจ้ะ
ชานมหนึ่ง แล้วก็อะไรนะ
ชาเขียว
ชาเขียวหนึ่ง แล้วก็โกโก้หนึ่งค่ะ จักบาทจ๊ะ
30 บาท
30 บาท 30 บาท กินก่อนจักหน่อย นี่เนาะ พาน้องๆ แวะซื้อน้ำกินก่อน เอาไว้ แก้ว 10 บาท คุ้มเกินราคา อร่อย ขอบคุณค่ะ
ครับ
แก้วมีไซส์เดียวเหรอคะ
ไซส์ใหญ่หมดครับพี่
มีแต่ไซส์น้อยทุกคน ไซส์ใหญ่หมด ค่ะ ใช่ ບ່ອນນີ້ບໍ່ເຂົາຖ່າຍໜັງ. ກິນຫຍັງ ก๋วยเตี๋ยวบ่ หรือกินข้าว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนั่งได้นะคะ มีเป็นลูกชิ้นหมูอย่างเดียวนะจ๊ะตอนเนี้ย
มีแต่ลูกชิ้นหมูเหรอคะ
จ้า เอาไหมคะ เป็นน้ำตกก็ได้ น้ำใสก็ได้ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู
เอาน้ำตกค่ะ
จ้ะ น้องมัน อันนี้ฮะ คนมีอันถูกเอว ดัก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  น้องนั่งเลยค่ะ
ทุกคน อาหารมาแล้ว สุดยอดความหิวเรา ก๋วยเตี๋ยว นี่เลย อีกน้องคนหนึ่งเพิ่นกำลังไปสั่งส้มตำเนาะ อยู่ร้านตรงข้ามโน่น ไปร้านโน้น ระหว่างรอน้องออนกับแฟนนะคะทุกคน ขอกินข้าวเติมพลังก่อนจักหน่อย โอเคจ้า ขอกินข้าวก่อนเด้อ